สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับเซลล์ลูกแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แก้วขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Revo สองจุดแปด สี่คูณสี่ ตอนเดียวนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อยก็คือเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ manual นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มีให้เลือกถึง สาม สี สีสีเทา สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถของลูกค้าแก้วเอง เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจที่จะออกไปใช้ในการขนเงินขนทอง รถคันนี้เป็นตอนเดียวที่ทำการแปลงหน้า จี อาร์ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการแปลงหน้า จี อาร์ เนี่ยเขาทำจุดไหนบ้างอะไรยังไงแบบละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวกล้องจับมาเลย เริ่มต้นนะคะจากกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้า จี อาร์ นะคะ สังเกตที่เพจตรงนี้นะคะ โลโก้ตัวอักษร Toyota ตรงนี้ลูกค้าเลือกนะคะ ให้เป็นสีนี้ แต่ปัจจุบันตอนนี้นะคะ มันทำได้สองสี สีแดงกับสีเทานะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบว่าชอบแบบไหน แล้วก็ทำให้มันรับกันกับแผ่นกันกระแทกด้านล่างตรงนี้นะคะ เท่ๆ แผ่นกันกระแทก จี อาร์ ค่ะ โอเค ถัดมามุมนี้นะคะ ขออนุญาตพาวนด้านนี้ เรามีการทำไฟตัดหมอกนะคะ มีการทำไฟตัดหมอกใหม่ เปลี่ยนไฟหน้า แอล อี ดี Projector ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้นะคะ แล้วก็ซุ้มล้อค่ะ ตรงนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยกันสองสี จะทำสีดำด้าน หรือว่าสีดำเงาก็ได้ แจ้งมาได้เลยนะคะ แต่ลูกค้าของแก้วเลือกเป็นดำด้านเนาะ เขาชอบความเท่ๆดุดัน ถัดมาค่ะ ล้อแม็กนะคะ ที่เราแถมให้จะมีขนาดสองไซส์ มีล้อไซส์ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบแปด นิ้วนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้ เลือกยางได้นะคะ แต่ลูกค้าของแก้วคันนี้เลือกเป็นยาง อาร์ ที นะคะ หน้ายางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็มีการใส่โช้คกระบอกเหลืองนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้จะทำให้การขับขี่ของรถนะคะ นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการใส่โช้คเนี่ย ถ้าเราเอาไปบรรทุกเยอะๆนะคะ มันจะช่วยให้รถของเราเนี่ยใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็บรรทุกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รถคันนี้สามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งพัน กิโลนะคะ หรือ หนึ่ง ตัน ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการบรรทุกมากกว่านี้ก็สามารถไปเสริมแหนบเพิ่มได้นะคะ ถัดมาค่ะ เรามีการเปลี่ยนกระจกเดิมๆนะคะ กระจกตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยว คันนี้ลูกค้าขอเพิ่มกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวอักษรค่ะรอบคันสีดำเงาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดให้นะคะ เวลาฝนตกหรือจอดแง้มลงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในค่ะ ด้านในเดิมๆนะคะ เขาเป็นเบาะแบบนี้ไหมไม่ใช่นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง จี อาร์ version นะคะ พร้อมกับปักโลโก้ จี อาร์ ตรงนี้นะคะ เป็นการเดินด้ายตะเข็บแดงนะคะ โลโก้ตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ แล้วก็ภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ แผงข้างประตู โอเค ถัดมาค่ะ ลูกค้าใส่ตรงนี้เพิ่มนะคะ บันไดข้าง จี อาร์ นะคะ ตรงนี้แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้มากกว่า ร้อยกิโลค่ะ แล้วก็ข้างหลังลูกค้าก็เลือกใส่คอก Outlander นะคะ คอกมีความใหญ่แข็งแรง ดูแขนของเซลล์และเหล็กนะคะ ใหญ่มากๆ ตัวนี้แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานบรรทุกของหนักๆได้สบายๆนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ลูกค้าก็ยังใส่กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมกับมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้เวลาตอนกลางคืนขับขี่ตอนกลางคืนมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ คนมองเข้ามาก็จะเห็นป้ายของเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวแก้วให้กล้องพาชมรอบๆคันอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวแก้วไปสรุปตอนท้ายให้ฟังนะคะโอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับตอนเดียวแต่ง จี อาร์ Sport พร้อมต่อคอกคันนี้นะคะ จดในเชิงพาณิชย์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังอยากได้รถใช้ในธุรกิจ อยากได้ตอนเดียวหล่อๆเท่ๆ ไม่อยากได้สไตล์ซ้ำกับใครหรือว่าเอ่ออยากได้รถที่มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของแบบ เป็นคนมีเงินสามารถแต่งรถเท่ๆขับเท่ๆโก้ๆแบบนี้ได้ทักมาคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แก้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ